กะกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนแล้วครับเด้อสวัสดี เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ครับผมสวัสดีสดีบัตรครับผม อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าครับผม เดี๋ยว มื้อนี้ สิพาพี่น้อง เอฟ ซี เฮาไปเบิ่ง ลูกกบครับผม ลูกกบหรือว่าลูกฮวกครับ ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้าบ่อยู่หน้าครับผม ก็เลยหมกกินเองครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับผมพอดีเมื่อวานนี่น้อง นอนไปไปสอนมากครับผมผมก็ได้สิเอาเอาลูกกบหรือว่าลูกฮวกครับ ผมสิเอามาเลี้ยงครับผม ยังบ่รู้ว่าหลายโตบ่ปานใดครับผม กบหน้าเฮานี่แหละครับ พอดีน้ำมันบกครับผม น้ำขอนเอาเจาะเอะแจะครับผมก็เลยนี่ครับมันก็ขอนครับ ก็เลยไปหาเอาเอาสวิงกับคุครับผมไปสอนฮวกครับ อันนี้ก็สิเป็นบริเวณเขาเถียงท่งนาดูนอินดี้เฮาเด้อครับเด้อโอ้ยเขาก็เขียวงามครับผม เขาก็เริ่ม เขียวขึ้นเขียวแล้วครับผม ตรงนู้นก็สิเป็นแผง โซลาร์เซลล์เฮาแล้วครับเด้อ ทางเขาเถียงครับ ทางเขาท่งนาดูนอินดี้ครับ เขาก็เริ่มเขียวแล้วครับผมประมาณ ถ่วมหลังนกเขาแล้วครับ ถ่วมหลังไก่หน่อยแล้วครับ ประมาณคืบ ประมาณคืบนี่นะครับ คืบหนึ่ง นี่ครับ ทางเขาเถียงเลยครับ ก็ล่อแค่ มองไหนที่มันหน้ามันขัง เขาก็คอยเอากาไปสามไม้ครับผมไปหลำไม้ นี่ครับเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวสีพาพี่น้องไปเบิ่ง มกหวกครับผมโอ้ย <laughs> โอ้ยมกหวก ไอ้ ลูกออดครับผมลูกหวก พอดีน้องมาน้องว่านให้ไปสอนมาให้ครับ หลายๆเติบอยู่ครับ กะ อูครับน้องอูให้พ่อกินน้ำแล้วก็ มันเหลือครับเหลือหลายก็เลยเอามาปล่อย เอามาปล่อยไว้ครับ มันสิเป็นกบครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเลยครับ ตอนนี้ผมปล่อยไว้อยู่ในในบ่อครับผม บ่อปูนครับผม ทั้งผลก็สิเป็นทั้งลงไปโคกหนองนาท่งนาดูนอินดี้เฮาแล้วครับเด้อทั้งผล ฝนก็ตกแน่ว่าตกแน่ครับผมพายุก็เริ่มออกอะไรครับ เศร้าหนักแล้วครับ อันนี้ก็สิเป็นบริเวณเถียงเฮาครับผม เถียงนาดูน บริเวณเถียงครับผมอ่ะไปครับนี่ครับ นี่เลย ผมค้างไว้นี่ครับ น้องค้างไว้ อุปกรณ์เฮากับว่ามีหยังหลายครับมีครับ นี่ครับสวิง สวิงกับนี่ครับ สองอย่างครับผมสวิงกับคู่ นี่ครับคู่นี่ไปเลยครับ นี่ครับเอาไป โอเคไปพ่อครับผม แค่นี้พ่อครับ เอาเบิ้งน้ำกันครับผม ผมเอาไว้นี่ครับ เอาไว้มอง ผมเอาไว้บ่อกลางครับบ่อนี่ เดี๋ยวเบิ้งน้ำกันเลยครับ ห่อหมกหวกเอาไปฝากป้าป้า ไปหน้าก็เลยหอยไว้หน้าหัว แอนแอนแอนนี่ซุ่มไก่ครับ มีบ่น้อ ครับโอ้ยแดนเต็มเลยครับ เอาไปซูมให้เบิ่ง หัวกบครับหัวกบ ตัวใหญ่ๆได้ๆครับหัวกบ นะครับ มันสีกัดหางแล้วครับ โอ้ยมันไก่โหดครับเดี๋ยวสีถอยออกก่อน นะครับ แดนเต็มเลยครับ นี่ครับซูมไกลๆ อันนี้คือหัวกบนะครับลูกอ๊อดกบ ตัวกัดหางนะครับ อยู่นี่ก็สีกิดประมาณ เป็นร้อยอะครับ อยู่นี่ เป็นร้อยตัวครับ เดี๋ยวผมไปซูมมาใกล้ๆนี่ครับนี่ครับนี่ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ไปใส่ละ อันนี้ อันนี้หวก หวกเขียดครับเขียดอีโมครับนี่ครับ เขียดอีโม อันนี้จะเป็นลูกอ๊อดกบครับ อันนี้ว่าแม่นเอาอันนี้ครับอันนี้เอามาสอนมาแล้วครับเด้อ ไปสอนมา ไปสอนมาน้ำแก่หน้านี่นะครับน้ำมันแห้งน้ำมันแห้ง เลยเอามาปล่อยไว้ครับ ครับผมไปสู้มันไกลๆ นี่หมดเห็นกล่องอ๋อนี่ครับ
นี่ครับ นี่ครับแล่นออกไปแล้วนี่เต็มเลย นี่ทั้งพี่เต็มเลยครับพี่ อุ้ยบ่แม่นร้อยแล้วครับเกือบสองร้อยกว่าตัว เดี๋ยวถามมันกัดหางมันเป็นโตแล้วผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับนี่ครับ หวกกบครับผมหวกกบหวกกบครับนี่ตัวใหญ่อยู่ครับ เอเปอยู่ครับ หลายอยู่เด้ครับพี่ มันเป็นสีแบบเป็นสีกระพืนครับมันก็เลยแนมเห็นยาก หลายอยู่ครับ
ไปทางพุ่นครับทางพุ่นแห้งหลาย นี่ครับ
ครับแตกสวดสวดสวดอยู่ครับ แตกสวดสวดสวดอยู่ครับทั้งนี้ เต็มเลยครับ ผมเอาไว้ให้น้องมาเอาไว้หม่องนี้ครับเพราะว่า มันก็สิโดดบ่ได้แล้วครับ
ตักน้ำมาใส่ไว้ครับ น้ำเอาเจาะแจะๆนี่นะครับ เดี๋ยวถามมันตัวใหญ่ปุ๊บก็สิย้ายมาบ่อนี่นะครับผมบ่อเทิงบ่อนี่ไว้ เพราะว่า มันหลายครับกินบ่กินบ่ทัน ลองเลี้ยงกบนาเบิ่งครับผม กบนาเฮานี่แหละ จักสองร้อยกว่าตัวนี่หอยถ้ารอดได้จักร้อยกว่าตัวนี่ก็พอเลยครับ เอาไปไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ เดี๋ยวถามมันกัดหางนะกะ มันสิกัดหางนะครับเด้อเดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึง เดี๋ยวผมสิสวิงสอนให้เบิ่ง สวิงอยู่ไสมานี่หน่อยสินี่ครับสวิง ผมสิสอนให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิ่ง เวลาไปสอนฮวกเขาสิสอนจังไหนครับสอนจังซี่นะครับเด้อ นี่ครับลงไปจังซี่เลย นี่ดูสิ นี่ครับไปแล้วครับนี่ เข้ามาตัวนี้ มันตัวใหญ่ครับมันตัวใหญ่นี่ สองตัวครับนี่ ผมจะให้เบิ่ง นี่ครับ อันนี้ อันนั้นหวกเลยครับเด้อไอ้ยังก็หวกกบครับหวกกบ จับเบิ่งครับจับเบิ่ง ครับกำลังออกหาง กำลังกำลังขี้ดื้อครับ เดี๋ยวกัดหางแล้วครับนี่ครับ อนาคตนี่กบนาเลยครับนี่ หางออก อันนี้นะครับขาออกแล้ว ขาออกครับขาออก ครับขาออกแล้ว รุ่นนี้เลยครับมีแต่รุ่นเดียวเลยรุ่นนี้เลยว่าน นี่ครับ กบนาเฮาครับผม นี่ ออกขาแล้วครับ เดี๋ยวผมสิปล่อย อุ้ยลงไปแล้ว นี่ครับรุ่นนี้เลยประมาณสองสามร้อยตัวครับ มันหมุนอยู่ในอันพุ่นครับมันหมุนหมุนอยู่ในกอหญ้า พุ่น หมุนอยู่ในอัน พุ่นครับกอผักบุ้งครับมันเลยแนมบ่เห็น เอาไว้ให้มันใหญ่ๆก่อนครับเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึง เอาไว้ให้มันตัวโตๆก่อนนะครับ แต่ผมจะลงคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือกบนานะครับผม อันนี้คือลูกอ๊อดนาครับ บ้านผมเอิ้นลูกฮวกนาครับผมลูกอ๊อดนาก็คือว่ากบนาแหละครับ ผมเป็นกบเลี้ยงนะครับเด้อ อันนี้กบ ท่งนาดูนเลยครับผมไปสอนมา สดๆร้อนๆเลยครับ เอ้ยเอามาขังไว้ครับกินน้ำบ่ทัน เดี๋ยวก็สิ ใส่บ่อนี่ครับพอมันกัดหางแล้วมันตัวใหญ่ก็สิมาใส่บ่อบนครับผมถ้าเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ ถ้าเบิ่งอีก อีพีหนึ่งครับผม อันนี้ก็ สิเป็น หม่องนั่งเด่นแล้วครับเด้อ ปลูกเปไว้ นั่งเบิ่ง แดดเอ้ย เออโอ้ยอิหยังกัดเนาะ นั่งเบิ่งตะเวนตกดินครับตรงนี้ นี่ครับ มีเป เขาเขียวๆครับ เบิ่งรถ แล่นข้างทางนอนเบิ่งเปครับผม ตะเวนตกดินครับ นอนเด่น อันนี้ก็ผมก็สิปลูก หอมไว้นะครับเด้อทางนี้ ปลูก บ้านหอมบ้านผักชีไว้ครับกำลังขึ้นครับ กำลังขึ้นนะครับกำลังสีเขียวครับผมกำลังสีได้ เอาไปปลูกครับแกะไปปลูก นี่ชะอมครับชะอม ชะอม ผัก ผักอิหยังเอิ้นผักหยังเนาะครับใส่แกงหน่อไม้นะครับผักอิหยังเนาะเขาเอิ้น
ผักกาดอีหินคืออหย่างนี้แหละครับนี่ครับนี่ต้น ผมก็เอิ้นบ่สึก แต่ผักแพรวเป็นอีกแบบนึงนะครับ หอม บางคนก็คิ้วบางคนก็หอมแต่ผมหอมครับ อันนี้จะเป็นผักขา ปลูกไว้กินซื่อๆครับ ปลูกไว้ อันนี้จะเป็นมะเขือครับต้นมะเขือ ได้กินแล้วครับออกดอกเต็มเลย ดอกขาวครับ กำลังออกดอกเต็มเลยครับ นี่จะเป็นทุเรียนนะครับทุเรียน ทุเรียนหมอนทองครับผม ลองดูสิ ลองเบิ่งครับผม ว่ามันจะอยู่หรือมันจะตาย ทุเรียน อันนี้จะเป็นส้มโอนะครับ อันนี้จะเป็นใบกระท่อมนะครับนี่ครับ กระท่อมก้านแดงครับผม พอดีใหญ่มาจากข้างล่างครับ เริ่มเขียวแล้วครับ เริ่มใบใหญ่แล้ว ผมย้ายมาจากข้างล่างคุณครับ นี่อยู่หาต้นครับผมต้นนี้รู้สึกว่าสิ สิ สิบ่สิน้อยอยู่ครับแต่ว่าต้นนี้ใหญ่ครับผม นี่แหละครับหน้าไก่ทางหนวกหูครับต้น ต้นนี้กำลังแตกดอกแตกอันนี้ไหมครับ กำลังแตกกิ่งใบใหม่ครับ งามครับกำลัง กำลังแตกใหม่เลยครับ ปลูกไว้กับไก่ผักขาเลยครับ กำลังออกใบครับ เดี๋ยวสีแอป <laughs> เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิอัพเดี๋ยวสิอัพเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับเด้อถามต้นใหญ่ตอนนี้ประมาณ ครึ่งแข้งครับผม หรือประมาณยี่สิบกว่าเซน ยี่สิบเซน ถามต้นทุ่งสูงเดี๋ยวผมสีอัปเดตอีกทีนึงนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นใบมะกรูดนะครับต้นมะกรูดครับผมนี่ครับออกดอก อันนี้ออกใบสวยเลยครับ ไป ติดปลูกไว้ข้างหน้าเลยครับผม อยู่หน้าเลย ติดแก่หน้าเลยครับผมมะกรูด อันนี้กำลังออกใบใหม่ครับ เขียวใหม่ กำลังเขียวเลยครับ บ่ได้ให้หยังหรอกให้ขี้งัวนี่แหละครับ ปูนปุ๋ยคือสิบ่มีแล้วครับเอาขี้งัวไว้ไต่โคนก็พอแล้วครับ อันนี้สิเป็นมะเขือครับ มะเขือ อันนี้เป็นข้าวโพดครับครับ ข้าวโพด ข้าวโพดปลูกข้าวโพดไว้กินครับ ปลูกข้าวโพดปลูกบักพริกครับผม ตะไคร้หัวหอมครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณเถียงนะครับเด้อ ไปสีพระเรื่องต้นมะฮุ่งครับต้นมะละกอ ปลูกไปได้ประมาณสองเดือน เอ้ยประมาณสองเดือนครับเดือนครึ่ง แต่เมษาครับ หลังเมษา เดือนหนึ่งครับเดือนกว่าๆ ว่ามันต้นใหญ่ขนาดไหนไปดูสิครับนี่ นี่ก็จะเอากระท่อมมาไว้อีกใบหนึ่งนะครับเด้อต้นหนึ่ง ทำก้านแดงเป็นมะเขือเทศครับ มะเขือเทศหรือว่าบักเลนครับ ภาษาลาวเขาเอิ้นบักเลนสปป.ลาวครับผม บักเลน มะละกอกำลังไงครับ มะละกอส้มตำเฮานี่แหละครับ เขากำลังเขียวครับ เหยียบเข่าซะเนาะ เหยียบเข่าอีพอลาซะเนาะ ยังครับพอนอนอยู่ ด้งเหยียบเข่านี่ครับนี่เข่า ข้าวนะครับข้าว เข่าแล้วครับนี่เด้อต้นมะฮุ่งครับผมนี่ มะละกอครับผมนี่ กำลังไงครับ แต่ตรงสิเป็นฟักทองครับผม ไปไปฟักทองน้ำกันครับบักอื้อ บ้านผมเอิ้นบักอื้อครับ สิเป็นตะไคร้นะครับเด้อแถวนี้ ตะไคร้ แล้วก็ นี่บักมะม่วง ตะไคร้มะม่วงครับบักอื้อครับบักอื้อ หรือว่าฟักทองครับผมโอ้ยออกดอกแล้ว โอ้ยออกหน่วยแล้วตัวนี้ ออกหน่วยแล้วครับ นี่ครับ ปลูกทิมๆไว้ครับนี่ครับออกหน่วยแล้ว โอ้ออกลูกแล้ว สองลูกเลย นี่ไง อีกลูกนึง นี่ลูกใหญ่ ครับ อู้ ตรงนี้ก็มีนี่ว่าเย็ดเค โอ้ นี่ก็ออกหลายครับหลายเลยมอง โอ้เลยมาเบิ่งสองมือครับ มั่วแต่อัน ไปเฮ็ดอันนั้นให้ปลาอยู่ครับ ไปเฮ็ดอาหารให้ปลาครับผม เฮ็ดอาหารไว้ให้ปลาเอา ขี้งัวเอาเฟืองไว้ไว้กองไว้ครับ โอ้เลยมาเบิ่งทั้งผีสองมือครับผม บักอื้อเป็นหน่วยแล้วปลา ถ้ากลับมาอีกรอบหน้าคือสิได้กินเลยครับบาทนี่มาเบิ่งอีกทีหนึงนี่โอ้ย ได้กินแท้ครับ ขนาดสองมือ อุ้ยอะไรแวบๆวะ แวบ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 ยังวะอ๋อไม่มีอะไรในกอไผ่ ไม่มีอะไรในกอมะม่วง ผมก็สิได้ถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกทีนึงอันนี้สิเป็นอีกต้นหนึ่งครับ ไอ้ ฟักทองครับผมนี่ครับ กำลังออกดอกด้วยกันครับนี่ดอกฟักทอง ไปไอ้สิพาไปเบิ่งบริเวณเถียงครับ อันนี้บักหว่าครับลูกหว่าล้นยังบ่หายเลยครับ เต็มอยู่นะครับนี่ เต็มเถียงเลยกวาดบ่ไหวแล้ว บักหว่าลูกไงนะครับเด้อ สีดำๆนี่ครับ เต็มเลย อันนี้ก็สิเป็นบริเวณ ถอ ถุงครับผมบริเวณเถียงครับ เถียงนาดูนท่งนาดูนครับผม เดี๋ยวผมสิได้ไป คลิปหน้าผมสิไปถ่ายโคกหนองนาให้เบิ่งครับผม ไปรีวิว เป็นการให้อาหารปลาครับ บ่ได้ซื้ออาหารปลาหรอกครับเฮาลดต้นทุนครับเฮาเฮ็ดเองครับผม เอาขี้งัวเอาฟางไปหมักไว้ในน้ำครับมันก็เป็นอาหารปลาได้ครับ ซื้อเอาไว้ครับกระสอบละสี่ห้าร้อย ทำเองซะเลยขี้งัวเฮาก็มีครับผม อันนี้สิเป็นบริเวณ อันนี้ครับต้นหมกหว่า สิเบิดแล้วครับ ต้นหมกหว่า
เบิ่งตะเวนครับผม เบิ่งครับผมสิซูมให้เบิ่ง โอ้ย แป๊บหนึ่งนะครับเด้อ อืม เป็ดกระห้องอยู่ครับเป็ด อืม แต่ก่อนบ่อสองสามบ่อนี่ผมสิถ้าไผเบิ่งคลิปผมย้อนหลังนะครับเด้อผมสิ ผมสิเลี้ยงปลาครับ เลี้ยงปลาไว้นี่ครับ เลี้ยง ช่วง ช่วงนี้นะครับช่วงไอ้ ช่วงเอาปลาดีครับผมปลาผมเอามาขังไว้ขังไว้ขังไว้ครับปลาเข็งปลาดุกปลาคอครับแยกไว้ ค่อยเอาไปลงสระครับผม เดี๋ยวสิ คลิปหน้าสิพาไปเบิ่งโคกหนองนาข้างล่างเขาครับผม ตรงนู้นเลยครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวผมสิลงไป เฮ็ดลักให้ปลาต่อครับผมไปเฮ็ดอาหารให้ปลาต่อ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมสิลงไปเฮ็ดอาหารปลาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเด้อกดกระดิ่งด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม พบกันคลิปหน้าครับ